สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ วันนี้เราจะพาไปเก็บเลเวลที่หนีคนกันนะฮะ ตัวที่ผมจะไปตีเนี่ยก็คือหมูป่านะครับ Savage ถ้าใครเล่นรุ่นแรกๆเนี่ยจะทันไอตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วพวก Swordsman เนี่ยชอบไปเก็บเลเวลกันก่อนเปลี่ยนอาชีพนะ แต่เหมือน patch นี้มันจะลดความเก่งลงมานะครับ แค่เวล 35 ก็ไปสู้ได้แล้ว เดี๋ยวเราเดินไปกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ใต้เมืองพอนเทล่า1แผนที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปทางซ้าย กี่ map วะ3 map โอเค ผ่านป่าล็อกเกอร์ ผ่าน ออกเล็กนะฮะ แล้วก็ ไปอีก map หนึ่ง เดี๋ยวว้าไปเลย นี่ครับ วันนี้ผ่านป่าล็อกเกอร์ไปก่อนครับ ไปทางซ้ายอีกแผนที่หนึ่ง วิ่งไม่ได้ทางนู้นเลย นี่ครับ warp ไปครับ กระดึบกระดึบผ่านป่าล็อกเกอร์ไปครับ ช่วงนี้นี่เซิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับ คนเยอะเกินนะครับ เข้า warp ทีไรต้องลุ้นทุกที อ้าว nice ก็อันนี้เป็นป่าออกเล็กนะครับผม ถ้าใครอยากเก็บเลเวลกับออกแบบคนไม่เยอะก็มาแบบนี้ได้นะ นี่ครับ ไปครับ ไปครับ เราไม่ได้มาตีออกครับ เดิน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 ครับ นี่แล้วเราจะไปทางซ้ายอีกแผนที่หนึ่งนะครับ จะถึงแล้ว นี่ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากมาเก็บไอตัวกระรอกโคโค่นะครับ หรือว่าสโมกี้เนี่ยมา map นี้ได้นะครับ เพราะ map นี้มี2ตัวนี้เยอะมากนะฮะ แล้วก็คนไม่ค่อยมาด้วยนะครับผม เพราะมันเดินไกลนะครับ ดูครับ 4-5 ตัวเป็นฝูงเลยนะครับ นี่ก็ช่วงเลเวลสัก 25 ก็มาได้นะครับ แบบนี้เป็น map ที่คนไม่ค่อยมาครับ คนชอบไปเก็บกันนู่นในท่อใน อะไรพวกนี้นะครับ ไม้ดงไม้แดงครับ แบบนี้โล่งมากครับ เป็นแมปลับ สำหรับพวกเลเวล 25 นะครับ แต่แล้วเราไปอีกแมปหนึ่งนะฮะ นี่มอนในนี้เป็นธาตุดินทั้งหมดครับ ทั้งสโมกี้โคโค่นะฮะ นี่เดี๋ยวเราวาร์ปลงด้านล่างครับผม กระดึบกระดึบมาใกล้แล้วใกล้แล้ว ในสุดเราก็มาถึงนะครับ map หมูป่านะครับ Savage นี่ครับ หน้าตามันเนี่ยครับ เป็นหมูตัวอ้วนๆกลมๆนะครับผม นี่ที่แบบพ่นลมหายใจกันมาตลอดเวลานะครับ ฟึดฟาดฟึดฟาด นี่ครับ มันเป็น monster ธาตุดินนะครับ ประเภทสัตว์ขนาดใหญ่นะฮะ ถ้าใครใช้มีดเนี่ย อาจจะตีเข้าเบาลงนิดนึงนะครับผม เพราะมีดตีขนาดใหญ่เข้าแค่ 50% นะ ถ้าเป็นพวกใช้ดาบ2มือหรือว่าใช้ขวานแบบผมเนี่ยก็จะเข้าแรงขึ้นนะครับผม แบบนี้ก็จะมีนี่ครับ มีไม้แดงที่เป็น auto นะครับ แล้วก็โยโย่ โยโย่นี่ก็มีประปรายนะครับผม ก็ที่นี่เก็บเลเวลได้ช่วงสัก 35-45 นะครับผม ก็มาเก็บหมูป่าเป็นหลักนะครับผม นี่ถ้าเป็น นักธนูก็เอาลูกธนูไฟยิงมันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น mage ก็เอาพวกไฟโบไฟวอลวางเข้าไปนะครับผม นี่ เนื้อหมูนี่ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครโชคดีได้แว่นหมูป่านะครับ มันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้ละ Eagle Eye ปะ ไม่ใช่มั้ง ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นแว่นแบบเท่ๆนะครับ สีขาว แต่ต้องใช้ดวงเหมือนกัน ผมเก็บเลเวลตั้งเป็น10เวลยังไม่ได้เลย นะฮะ ที่นี่ก็ คนไม่เยอะนะครับ เป็นที่ที่เงียบสงบพอใช้ได้นะครับ เพราะคนไม่ค่อยมาครับ มันอยู่ไกลมากนะครับ จากเมืองก็ตั้ง 4-5 แผนที่นะครับ นี่เราก็เลยหลบคนได้นะครับ ใครชอบแบบหลบคนตีเนียนๆไปก็มาได้นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าจากพอนเตล่านะครับ ลงมา1แผนที่นะครับ แล้วก็มาทางซ้าย3แผนที่ก็จะเจอกับ map ที่มีโคโค่สโมกี้นะ แล้วก็ลงมาอีก1แผนที่นะครับผม ก็จะเจอกับ map นี้ นี่ตีชิวๆครับ จะเห็นว่าคนไม่เยอะครับ ผมชอบแบบนี้ตรงนี้แหละฮะ คนไม่เยอะ ผมก็มาเก็บเลเวลอยู่ตั้งหลายเลเวลอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ ตัวนี้ drop hood รูนะครับผม เป็นผ้าคลุม ที่แบบดีหน่อยนะฮะ มีสล็อต นี่ ตีหมูตีหมูครับ เขาตีโยโย่เราตีหมูครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากมาตีก็มาได้นะ หรือถ้าเอาแบบสะดวกก็คือ warp มา ออกดันนะครับ แล้วก็ขวา1แผนที่จะไปเจอ map โยโย่ เอ้ย map สโมกี้นะครับ แล้วก็ลงมาเลยนะครับ อันนั้นก็จะสะดวกมากนะครับ ไม่ต้องเดินไกลนะฮะ แค่ warp มาแล้วก็ อุ๊ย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 บอส เหมือนเป็น mini boss นะฮะ ก็วิ่งวิ่งซ้านะครับ ถ้าเจอก็เป็นหมูตัวแดงๆเนี่ยให้วิ่งหนีนะครับ สู้ไม่ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว ต้องเลเวลประมาณสัก 70-80 นะถึงจะสู้ไหวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจKamonWay Channel ด้วยนะครับ เวลาผมมีข่าวเกี่ยวกับเกมที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็จะไปแปะลิงก์ในนั้นนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ